เอาละครับผมและที่ท่านจะได้ดูเนี่ยมันจะไม่ชัดเท่าที่ผมดู เพราะผมเนี่ยกำลังดูนะครับผม Gaming Monitor eSport จาก MSI ที่มีความชัดระดับนะครับผม ดับเบิลยู คิว เอช ดี นะครับการกดครั้งนี้จะเป็นการกดที่ชัดเจนจัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนเห็นนะมันจำผมไม่ได้แล้วผมใส่หูฟงหูฟังผมเองก็ไม่ได้ยินเสียงที่วอกแวกแล้วสมาธิของผมโฟกัสไปเลยเงินพันห้าผมจะลอยไปหรือเปล่าบนล่างซ้ายขวาขวาซ้ายล่างบนบนล่างซ้ายขวาขวาซ้ายล่างบนกดนิ้วโป้งไป สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง NAKLAS ไรและวันนี้เนี่ยคุณอยู่กับเกม rox ใครยังไม่บวกแปดโง่ วันนี้นี่ครับอาจจะเป็นการตีบวกเศษตังหลังตู้เย็น อี พี สุดท้ายของเราแล้วก็เป็นได้แต่ผมบอกเลยนะครับการที่เราเนี่ยจะเจ็บและจบไปเบาๆมันไม่ได้วันนี้มันต้องมีอะไรที่ยิ่งใหญ่และพิเศษมาดูในตัวเกมกันก่อนเลยดีกว่านะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยเป็นธีมคริสต์มาสนะครับทุกอย่างเนี่ยทุกคนชอบคริสต์มาสอยู่แล้วไม่ได้ผมก็ชอบเหมือนกันครับผมเอออยากจะไปเที่ยวไปสัมผัสหิมะสักทีให้มันเต็มไม้เต็มมือรู้ไหมทำไมผมตีบวกมาเป็นระยะเวลานานแสนนานมันถึงยังไม่บวกแปดสักทีนะครับสำหรับอาอาวุธสีแดงของผมนะครับรู้ไหมทำไมเพราะคอมพิวเตอร์ของผมมันกากสวะกระจอกยังไงวันนี้นะครับผมผมเห็นหลายช่องเลยเหลือเกินนะครับที่ทำกล่องสุ่มเคยเห็นไหมกล่องสุ่ม iPhone กล่องสุ่มพิมพ์ริพายผมเห็นแล้วผมอยากเล่นนะเออผมอยากเปิดบ้างนะไม่รู้ทุกคนอยากจะดูหรือเปล่าแต่วันนี้นะครับผมมีกล่องสุ่มพิเศษนะครับผมมาจาก MSI นะครับตอนนี้ผมตื่นเต้นมากๆเดี๋ยวเราไปแกะแล้วไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าข้างในมีอะไรและผมนะครับจะย้าย ไอ ดี ของผมนะครับไปตีบวกในเครื่องนั้นและผมรับรองเลยนะครับผมว่ารอบนี้สำหรับเศษตังหลังตู้เย็นต้องไม่ออกมาแย่อย่างแน่นอนครับผมเอาละครับผมถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยเอาละครับผมกล่องมากับขนาดยาวใหญ่สูงขนาดนี้เดี๋ยวเรามาดูครับว่าจะเป็นอะไรเริ่มจากการเตรียม แควกแควก ว้าวน่าสนใจจริงๆสำหรับกล่องนี้ เปิดเลยละกัน มาสิ เอาโฟมออก เอาไม่ได้มันต้องยกออกมาโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตยกออกมาแป๊บหนึ่ง มากับระบบไฟ Mystic Light ด้านหลังจอ เล่นเกมเพลิดเพลินด้วยเทคโนโลยี quantum dot ให้คุณได้สัมผัสภาพสีสันสดใสกว่าจอทั่วไป เอาละครับผมและนี่ก็คือ MSI eSport Gaming Monitor นะครับต้องบอกเลยว่าสาวกสายยิงภาพสวย เป็นหน้าจอ ไอ พี เอส นะครับผมให้มุมมองสม่ำเสมอ มาพร้อมกับ Refresh Rate ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์นะครับต้องบอกเลยว่า โอ้โห คมชัดจัดจริงแล้วก็ไหลลื่นสุดๆกันเลยทีเดียวนะครับและขนาดจอที่ขนาดใหญ่มากๆ เรียกได้ว่านะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ กันเลยทีเดียว และจอตัวนี้นะครับมีขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับผมเป็น ดับเบิลยู คิว เอช ดี ด้วยนั่นเองนะครับโอ้โหอยากจะต่อเล่นแล้วอะขอไม่ unbox ชุดต่อไปได้ปะขอต่อเล่นเลยได้ปะอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราไป unbox กันต่อกับกล่องที่เหลือครับผมเอาละครับผมเดี๋ยวเรามาแกะกล่อง unbox กันเลยดีกว่านะครับต้องบอกเลยว่านี่มากับโลโก้ MSI สุดเท่นะครับสำหรับกล่องแรกนะครับผมอยากจะรู้เหลือเกินว่าข้างในมีอะไร สิ่งที่เราจะใช้ในการเปิดก็คือคลัสเตอร์ของเราแต่ว่าไม่ต้องการครับผม นิ้วของผมเนี่ยมีราคายิ่งกว่าดู แกว มาโอ้โห อันนี้เหมือนจะเป็นตัวเคสนะครับผมถ้าดูจาก สายตาของผมเนี่ยเป็นเคสน่าจะประกอบมาแล้วครับเดี๋ยวเรายกออกมาดูข้างนอกเลยดีกว่าครับผมว่าข้างในนี่มีขุมพลังขนาดไหน เมนบอร์ด MAG Z หกเก้าศูนย์ TOMAHawk WiFi DDR สี่ เมนบอร์ดรุ่นใหม่จาก MSI รองรับ CPU Intel Gen สิบสอง และยังใช้ร่วมกับ RAM DDR สี่ ที่หาได้ง่ายและมีราคาไม่แพง เอาละครับผมก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับเราได้แกะมาเป็นเรียบร้อยแล้วและนี่ก็คือขุมพลังของ MSI นะครับตัวเคสของเขาเนี่ยมีกระจกขนาดใหญ่เอาไว้โชว์ตัวเครื่องนะครับและมีสัญลักษณ์ MSI อยู่ตรงนี้นะครับผมโอ้โหโชว์ฟงโชว์ไฟได้เต็มที่กันเลยและดีไซน์ออกมาเนี่ยใช้งานได้แบบเต็มที่นะครับผมสำหรับปุ่มเปิดปิด แอล อี ดี นะครับมีพอร์ตต่างๆรองรับมากมายนะครับเรามาดูข้างในตัวเครื่องกันเลยดีกว่านะครับผม เอาละครับและนี่ก็คือข้างในของตัวเครื่องนะครับ สังเกตได้ว่าตัวนี้เป็นการ์ดจอนะครับ GeForce RTX นะครับ สามศูนย์หกศูนย์ มากับขุมพลังที่ทันสมัยและรุนแรงจริงนะครับ มีน้ำปิดของ MSI นะครับมากับพัดลม สอง ตัว ตัวเคสเนี่ยแถมพัดลมมาทั้งหมด สี่ นะครับ เป็นหน้า สาม หลัง หนึ่ง และมากับ CPU นะครับ Intel Core ไอ เจ็ด หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค นะบอกเลยว่าสุดจัดนะครับสำหรับตัวนี้และยังมีอีกหนึ่งตัวนะครับผมเป็น power supply นะครับผมของ เอ เจ็ดห้าศูนย์ จี เอฟ นะครับมาจาก MSI เช่นกัน และวันนี้นี่ครับตื่นเต้นมากๆเลยที่จะมาได้ใช้เครื่องนี้ในการตีบวกนะครับผมโอ้โหรับรองว่ามันอย่างแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปเลยดีกว่าครับเอาละครับมาถึงกล่องสุดท้ายกันแล้วครับผมมาเดี๋ยวขอฉีกด้วยนิ้วโป้งเลยนะ มาแล้วเรียบร้อยเนี่ยข้างในเนี่ยมีรายละเอียดอยู่ทั้งหมดนะครับสามชิ้นนะครับผมชิ้นแรกนะครับผมเป็นนี่เลยนะครับ MSI นะครับผม จี เอช สามสิบ นะครับผมโอ้โหตัวนี้เป็น วี ทู นะครับเดี๋ยวเรามา unbox แล้วก็มาใส่กันเลยนะครับผมโอเคมาดูกล่องต่อไปกันดีกว่าว้าวอันนี้ตื่นตาตื่นใจสัสๆยังไม่เคยใช้สักครั้งเลยนะครับเป็นแผ่นรองเมาส์มีแสงหรือเรียกเป็นภาษาทางการเนี่ยก็คือ Gaming Mouse Pad นะครับซึ่งผมเองก็ยังไม่เคยใช้เดี๋ยวจะมาบอก feeling กันหลังท้ายคลิปวิดีโอนี้นะครับตัวนี้เป็นรุ่นนะครับ จี ดี หกสิบ นะครับผมอีกหนึ่งตัวน่าสนใจมากๆและมาถึงตัวสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยนะครับตัวนี้ว้าวมาสีขาวด้วยมีเมาส์แถมมาข้างในด้วยนะครับตัวนี้นะครับผมเป็น จี เค สามสิบ นะครับผมโอ้โหเป็นเมาส์พร้อมคีย์บอร์ดนะครับ เดี๋ยวเรามาตีบวกกันนะครับอาจจะเป็นการตีบวกครั้งสุดท้ายของผมแล้วนะครับต้องใส่หนักใส่เต็มขึ้นบวกแปดกันเลยนะครับหลังจากเราล้างซวยได้คอมพิวเตอร์แบบเสริมดวงมาแล้วเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงครับผมไปเดี๋ยวเราประกอบแล้วเข้าในเกมเลยครับผม let's go เอาละครับผมและนี่ก็คือภาพที่ทุกท่านได้ดูนะครับ rox ตอนนี้นี่ครับผม on อยู่ที่เครื่อง MSI เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหต้องชมก่อนเลยนะครับแวบแรกที่ผมเห็นคีย์บอร์ดแล้วก็เมาส์ของเขาเนี่ยนะครับผมซึ่งปกติแล้วนะครับผมจะเป็นคนใช้สีดำทั้งหมดนะครับแต่ตอนนี้พอเปลี่ยนมาเป็นสีขาวเนี่ยมันแบบ เออมันสะอาดตาดีอ่ะมันเป็นอีกสักหนึ่งหนึ่งสไตล์อ่ะสวยครับสวยถือว่าสวยมากอ่ะมาดู keypad กันอีกนิดนึงนะครับผมนี่เลยนะครับมีแสงสีระยิบระยับแต่เดี๋ยวผมถ่ายภาพ preview ให้ดูตอนสุดท้ายทีเดียวมา รับหินมาเลยดีกว่านะครับวันนี้เราได้เตรียมมาประมาณห้าแสนเพชรนะครับผมก็คือหนึ่งล้านแหละมี spare อยู่อีกนิดอีกหน่อยนะครับแล้วก็เอาตรงเติมเงินมาอีกนะครับก็คือจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับ MSI นะวันนี้นะครับของที่เราจะตีบวกก็คือ ลังเลมากว่าจะตีอาวุธขึ้นบวกแปดหรือเปล่าแต่ว่าถ้าใช้ระยะยาวจริงๆเราจะจำเป็นจะต้องมาตีอาวุธทองให้บวกเจ็ดนะครับผมแล้วน่าจะได้เปลี่ยนมาใช้งานเพราะฉะนั้นแล้วตัดใจกัดฟันเอาอาวุธทองเลยแล้วกันและอยากรู้ว่าคลิกละเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะคำนวณให้ดูนะครับโอ้โหไม่ได้ทำเอาเอ็กนานก็รู้สึกคิดถึงเหมือนกันนะครับผมอ่าผมเตรียมมาทั้งหมดอู้มันต้องใช้กันแตกสิบหกอันหรอถ้าเป็นแบบนู้นนะใช้กันแตกแค่แปดอันครับซึ่งกันแตกเนี่ยมีราคาที่โคตรจะแพงอันละหมื่นสิบหกอันผมต้องใช้แปดเพราะฉะนั้นแล้วถ้าผมใช้แปดก็คือ แปดหมื่น โอ้โหแม่งโคตรแพง ขอดูแป๊บเฮ้ยเรามีนี่อยู่เราเราซื้ออันนี้มามาทำเองดีกว่าหกคูณแปดได้เท่าไหร่ สี่สิบแปด เอามีแค่สองตัวอ่าผมคำนวณดูแล้วนะครับขนาดกูมีวัตถุดิบเป็นของกูเองนะผมไปคราฟเนี่ย แปดหมื่นสามพัน ครับแต่ถ้าผมซื้อเอา แปดหมื่น นะครับโอ้โหอะไรของมันวะเนี่ยงงเหมือนกันอ่าช่างมันนะครับจัดไปเลยแล้วกันแปดก้อนนะครับผมแปดก้อนนะครับคลิกเลยไม่ต้องรีรอนี่ก้อนละ หนึ่งหมื่น นี่หมดไปหมดไป สองแสน แล้วนะ สองแสน นี่ถ้าเติมเท่าไหร่เนี่ยเออ อ่ะเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าคลิกหนึ่งเนี่ยใช้เท่าไหร่นะครับโอ้โหผมต้องบอกเลยว่าเกมนี้เป็นเกมที่ตีบวกค่อนข้างที่จะใช้เงินค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยนะครับและครั้งนี้อาจจะเป็นการตีบวกครั้งสุดท้ายของผม <laughs> แล้วก็เป็นได้นะครับใครจะอยู่ก็อยู่แล้วกูตีไม่ไหวเลย นะครับสิบหกก้อนใช่ไหมก้อนละ หมื่นสองพัน โอ้แล้วในตลาดเหลืออยู่แค่นี้ด้วยนะครับผมก้อนละ หมื่นสองพัน หมื่นสองพันแปดคูณสิบหก หมื่นสองพันแปดคูณสิบหกได้แค่เก้าก้อนเก้าก้อนนี่โอ้แสนกว่าแล้วเว้ย ไฮยะถ้าเราดูตรงนี้นะครับเม็ดละ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน นะครับหนึ่งคลิกเนี่ยเราใช้ทั้งหมดนะครับหนึ่งคลิกในการกดเนี่ยใช้ทั้งหมดสิบหกก้อนคิดเป็นเงินนะครับอยู่ที่ สองแสนสี่พัน สองแสนสี่พัน เราดูง่ายๆเลย หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเนี่ยเราได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นห้าพัน นี่ก็คือ แสนห้าหมื่น นะครับบวกไปอีก ห้าพัน ก็พูดง่ายๆว่าหนึ่งคลิกอ่ะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทอ่ะโอเคครับเลเวลสี่ไปเลเวลห้าเนี่ยจาก เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเจาะเกาะจาก ยี่สิบสี่ เป็น สามสิบ เอาละครับผมและที่ท่านจะได้ดูเนี่ยมันจะไม่ชัดเท่าที่ผมดูเพราะผมเนี่ยกำลังดูนะครับผม Gaming Monitor eSport จาก MSI ที่มีความชัดระดับนะครับผม ดับเบิลยู คิว เอช ดี นะครับการกดครั้งนี้จะเป็นการกดที่ชัดเจนจัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนถ้าพร้อมแล้วรอมังกรบินในสาม สอง หนึ่งไป ชัดเลย กูต้องบอกเลยนะครับผมว่านะครับไปแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย บาทของกูหายไปแล้วครับละลายไปกับน้ำนะครับผมแต่สิ่งที่ไม่หายไปจากสายตาของผมนี่คือความ smooth ของจอนะดูดิการทรงการซูมเห็นปะเห็นภาพปะคือแม่งสวยมากเลยเว้ยเอาจริงผมสารภาพเลยแล้วกันนะครับเห็นผม stream เกมมาเยอะขนาดนี้นะครับแล้วอยู่ในวงการเล่นมา สี่ห้า ปีอย่างนี้ผมเองก็ยังไม่เคยใช้นะครับหน้าจอแบบขนาดที่เกือบเขาเรียกว่าถ้าภาษาบ้านพาดอย่างผมอะนะแบบเรียกมันแบบเด็กๆอะก็คือ สอง เค อะเข้าใจปะก็ยังไม่เคยเล่นเลยอะเออนี่ได้เล่นครับรู้สึกว่าเออภาพที่เราได้อยู่จริงๆอะผมว่าต้องไปหามาลองสักครั้งครับแล้วลองใช้ดูนะครับเฮิร์ตสูงสูงนะครับผมแล้วก็ความชัดแบบระดับแบบใหญ่ๆอย่างเงี้ยผมว่าเออว่ะหลอยว่ะนี่ยังยังไม่ได้เอาไปลองพวกเกม เอฟ พี เอส หรืออะไรเลยนะครับผมเออเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยครับถ้าผมได้สัก สองสาม จอไว้ที่บ้านมันจะดีกว่านี้นะครับผม เวลาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ด้วยแล้วกันดูนี่กับผมขนาดผมกดยืนอ่ะเขายังมาตกใจเลยอ่ะ เออ ต่อกันไปเลยสำหรับคลิกที่สองจริงๆผมจะให้แค่คลิกเดียวเสียวไปทั้งหัวใจแต่ไม่ครับสำหรับเราคลิกเดียวมันน้อยเกินไปนะครับคลิกเดียวมันน้อยเกินไปผมบอกเลยโอ้โหนี่มันรู้มันมาเข้ากล้อง รู้ว่าผมจะตีบวกอ่ะมาคลิกที่สองนะครับครั้งนี้รู้ไหมทำไมเมื่อกี้ผมวอกแวกรถไฟขับผ่านบ้านผมบ้างเสียงนู่นเสียงนี่รู้ไหมทำไมครับนี่เลยครับผมโอ้โหตัดเสียงรบกวนไม่ได้ยินเสียงของผมเลยผมตะโกนดังกว่าเดิมหรือเปล่าเนี่ยนะครับผมเป็น Immerse นะครับตัวนี้เป็น Immerse จี เอช สามสิบ นะครับ วี สอง นะครับผมบอกเลยว่าตอนนี้เห็นนะเห็นนะมันจำผมไม่ได้แล้วผมใส่หูฟงหูฟังผมเองก็ไม่ได้ยินเสียงที่วอกแวกแล้วสมาธิของผมโฟกัสไปเลยเงินพันห้าผมจะลอยไปหรือเปล่าไป ขยี้เยอะๆ ขยี้เยอะๆให้ตายสิป่ะ นี่มันยังจำเราได้อีกเหรอ ผมขนาดผมเนี่ย ไม่ได้ตีนั่นไงไอ้นั่นมันก็แตกเหมือนกันขนาดผมไม่ได้ตีบวกนานนะครับผมกลับมาตีบวกเนี่ยผมยังเข้าถึงเลยเกมนี้เนี่ยเข้าถึงง่ายจริงๆนะครับผมบอกเลยว่าโอ้โหสัมผัสนี้เนี่ยตัดเสียงรอบข้างได้ดีมากครั้งที่สองไม่ได้ไม่เป็นไรนี่ครับครั้งที่สามไปเลย สี่พันห้าร้อย โอ้โห หมื่นสามพันเจ็ดร้อย เลยอ๋อไม่เป็นไรครับแต่ผมจัดให้ได้สำหรับ MSI นะครับผมจัดให้ได้ไปเลยอีกนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทผมกดให้เลยนะครับถือว่าจัดหนักจัดเต็มไปเลยนะครับบอกว่าจะมาแค่คลิกเดียวแต่ไม่จัดไปสามคลิกไปเลย สี่พันห้าร้อย บาทสำหรับคลิปวิดีโอนี้ คือมันแตกหนึ่งครั้งแล้วไงมันจะแตกครั้งต่อไปมันก็เกินไปหรือเปล่ามันก็เกินไปหรือเปล่าดูครับ สูตรนี้อย่าบอกใครรู้ไว้แค่เราบนล่างซ้ายขวาขวาซ้ายล่างบนบนล่างซ้ายขวาขวาซ้ายล่างบนกดนิ้วโป้งไป ขอตัวครับเจอกัน อ่ะนะครับผมมาลบล้างคำสาปกันสักนิดหนึ่งนะครับเก้าห้าสี่สิบห้านะครับจัดไปสี่สิบห้าอัน นะครับกดรับปุ๊บมา เอาเป็นว่าเราตีบวกอุปกรณ์ป้องกันสักกันนิดหนึ่งอย่างน้อยให้ติดไว้สักคลิปหนึ่งนะให้มันดูแบบว้าวเอ้ยจานฟุกไม่เอาเหมือนกันนี่หว่าแม่งตียังไงวะเอาเรื่องโคตรเลยว่ะโอ้เมื่อกี้แบบ interface อะไรเวลามันพุ่งขึ้นมามันปิ้งปังปิ้งปังแบบมันมัน refresh rate มันไวอ่ะแล้วจอมันแบบโอ้งามมากแล้วดูฉากหลงฉากหลังนี่คือมาจัดที่บายออกมาไม่ได้เอ้ยโอ้โหกูเห็นชัดเลยไอสัตว์จากบวกสี่เหลือบวกสามนี่ยังไงเนี่ย ช่วยให้ตายสิ สี่พันห้าแม่งไม่พอยังบวกแตกอีกโอ้พระเจ้ามาเดี๋ยวเรามาบวกชุดวาคิลี่กันสักนิดหนึ่งนะครับเอาละ เราจะมีเจ้ามุกมาช่วยเราในการเปิดครั้งนี้ นะครับตัวนี้เป็นแมว ชื่อว่ามุกมีเป็นแมวขาวมณี มุกคอมป้าสวยปะ ชอบไหม เซตใหม่เลย อืมมุกบอกชอบมากเลยครับป้า หลังจากได้มุกมาอวยพรแล้วนี่ครับก็ขออนุญาตใครมันมายืนบังกูวะ ขออนุญาตสักหนึ่งคลิกไป เหลือจะเชื่อ ถ้ามีงบนะผมว่าไหลขึ้นบวกเจ็ดได้เลยนะครับสำหรับชิ้นนี้ไหลขึ้นบวกเจ็ดได้อย่างสบายๆเลยอ่ะนะครับผมอ่ะก็หลังจากนะครับผมได้ตีบวกกันไปหอมปากหอมคอแล้วนะครับก็บอกกันตรงๆเลยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะอ่ะหลังจากที่ผมได้ใช้ไปนะครับก็ความรู้สึกแรกเลยนะครับต้องบอกว่าผมเองไม่เคยใช้จออ่ะแบบเรียกบ้านๆก็คือ สอง เค อย่างเงี้ยนะครับภาพแรกที่สัมผัสนะครับเฮิร์ตที่เห็นนะครับผมคือมัน smooth มากนะครับแล้วก็ความคมชัดอะไรเนี่ยดูจากจอได้ในตอนนี้เห็นไหมครับคือมันแบบค่อนข้างที่จะแบบเพิ่มจากเดิมมาเท่าหนึ่งอ่ะเออซึ่งมันเห็นได้ชัดเห็นได้ด้วยตาเปล่าเลยอ่ะนะครับผมก็รู้สึกว่าเออเอฟเฟกต์เห็นไหมคงคงคนอะไรที่เดินอะไรเปิดเยอะก็ไม่มีปัญหานะครับจะสังเกตได้ว่าไม่มีกระตุกไม่มี lag เลยนะครับไม่มีกระตุกไม่มี lag เลยแต่ว่าเค็มเหมือนเดิมอันนี้การันตี <laughs> นะครับผมคุณจะพูดทำไมเนี่ยนะครับผมเออแล้วก็ mouse pad อันนี้สวยนะครับดึงดูดสายตาดีอารมณ์แบบให้ให้ความรู้สึกบวกอ่ะเออเพราะว่ามีไฟด้วยมั้งมันก็เลยระวิกระวักระวิกเหมือนคนแก่ได้ของเล่นใหม่อ่ะอารมณ์ประมาณนี้และเพื่อนๆที่สนใจนะครับรายละเอียดการสั่งซื้อหรืออะไรต่างๆนานาผมรวบรวมไว้ในใต้ description ข้างล่างนี้แล้วนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูโดยรอบคอมพิวเตอร์ของผมกันดีกว่าอีกสักหนึ่งครั้งครับก่อนจะจากคลิปวิดีโอนี้กันไปครับผมอ่ะไป เอาละครับผมและนี่ก็คือความสนุกความร้อยส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ผมพามาแล่นใน stream สดนะครับผมถ้าไม่อยากจะพลาดความสนุกสุดเหวี่ยงเต็มอิ่มเต็มอารมณ์ สามารถรับชมได้ที่ทวิตทีวีสแลชนักลาดไลฟ์ตั้งแต่ช่วงเวลาบ่ายหนึ่งจนถึงสามทุ่มยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับเจอกัน